อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดี FC ชาวว่าวทุกคนนะครับก็วันนี้อยู่ผมทอน Arter นะครับวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะ มาพูดนะครับเรื่องของว่าวส่ายนะครับให้ชัดเจนนะให้เข้าใจกันนะครับตรงนี้เลยนะครับว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะแล้วก็ทำยังไงนะครับได้บ้างนะให้ว่าวมันส่ายนะครับสำหรับคนที่ชอบว่าวส่ายนะครับฟังเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้จักคำว่าว่าวส่ายก่อนนะครับว่าวส่ายเนี่ยก็คือ มันเนี่ยเป็นว่าวที่ค่อนข้างจะเบาหัวนะครับเบาหัวก็คือในที่นี้ก็คือหัวมันจะเชิดนะครับ นะการที่จะทำว่าวส่ายเนี่ยหัวต้องเชิดนะครับหัวต้องเชิดปีกต้องแข็งหน่อยนะครับถ้าสมมุติหัวเชิดใช่ไหม แล้วเราทำปีกอ่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะส่ายแบบ ส่ายแคบมากหรือบางทีจะแทบจะไม่ส่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าลมที่มันจะช่วยดันปีกให้มันส่ายเนี่ยก็คือมันออก มันผ่านไปหมดแล้วนะก็คือปีกมันอ่อนนั่นเองนะครับในกรณีที่เป็นปีกแหลมเนี่ย มันจะช่วยเรื่องของ เป็นตัวดันนะตัวดันลมนะครับมันทำให้ว่าวเนี่ย ส่ายได้กว้างขึ้นนะถ้าสมมุติทำว่าวสองทรงนะ ทำว่าวเป็นปีกแหลมนะครับแล้วก็อีกทรงหนึ่งจะเป็นปีกโค้งนะครับปีกมนนะครับ ถ้าปีกมนเนี่ย ว่าวมันจะมีการคายลมนะครับตรงปลายปีกนะครับปีกมันอ่อนนะครับทีเนี้ยไอแรงส่งตรงนี้แหละมันจะทำให้ว่าวเนี่ย ส่ายแคบนะครับถามว่ามันส่ายไหมมันส่ายเหมือนกันนะครับส่ายเหมือนกันนะครับ หรือถ้าใครอยากแบบว่าทำปีกมนนะครับแต่อยากให้มันส่ายนะครับก็จะทำเป็นมนแต่ว่าจะไม่ปลายอ่อนมากจะแข็งพอดีนะครับ ก็คือมันมนนั่นแหละแต่ว่าจะไม่อ่อนจ๋านะครับจะไม่คลายลมเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยว่าวมันจะทื่อหรืออาจจะนิ่งไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับแต่ก็ ช่วยได้เยอะเลยนะครับเรื่องของทรงปีกนะครับในการทำให้มันส่ายนะครับอันนี้คือช่วยเยอะมากนะครับสองนะครับ สองเรื่องของปีกนะแรกเลยนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับก็คือหนึ่งน้ำหนักนะครับต้องเชิดนะครับต้องหัวเบา นะหัวเบาหัวเชิดนะครับ สองก็คือเรื่องของปีกนะครับทรงปีกนะแล้วก็ความแข็งนะครับต้องให้มันถึงด้วยนะครับถ้ามันอ่อนนะครับ ไม่ได้นะครับจะส่ายแคบนะครับถ้าอ่อนจะส่ายแคบแล้วก็ถ้าเป็นทรงปีกแหลมเนี่ย จะมีผลต่อการส่ายค่อนข้างเยอะนะครับเราปรับแต่งในเรื่องของการส่ายเนี่ย ได้ดีนะได้ดีกว่าทรงปีกมนนะครับแล้วก็ควบคุมเรื่องของความแข็งอ่อนนะ จะเหลาได้ง่ายนะทรงนี้จะเหลาความแข็งอ่อนได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราเหลาปีกมนเนี่ยเราจะ ควบคุมตรงนี้ได้ยากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะครับก็คือ การมัดสายเข่าตรงนี้นะครับสายซุงตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยไปดึงหลังนะครับบางคนเนี่ยเชือดแล้วนะจะไปดึงหลังนะครับ มันก็จะทำให้ว่าวตัวเนี้ยนะสายแคบลงนะครับ การที่จะทำให้ว่าวเนี่ยส่ายกว้างเนี่ยก็คือหนึ่งเลยน้ำหนักกับเคราเนี่ยต้อง balance กันด้วยนะครับบางทีเนี่ยว่าวเรามันส่ายนะ มันส่ายเลยนะครับ ส่ายมากส่ายน้อยเนี่ยนะเราลองมาปรับเคราตรงนี้นะ ถ้าเป็นคนที่แบบว่าเริ่มเข้าใจนะเริ่มเข้าใจในหลักการเนี่ยเวลาเราเอาไปเล่นเราอยากให้มันส่ายมากส่ายน้อยเนี่ยเราสามารถมาจูนตรงเครานี้นะครับปรับขึ้นนิดปรับลงหน่อยนะครับเพื่อให้มันเข้ากับ น้ำหนักเข้ากับว่าวเราในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยมันต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะตอนเราขึ้นว่าวนะครับเพราะว่าว่าวแต่ละตัวเนี่ยความอ่อนนะครับความอ่อนของปีกนะกับน้ำหนักที่เราเอามาเนี่ย แล้วก็ตรงเคราตรงเนี้ยนะมันไม่เท่ากันแน่นอนนะครับแค่ใกล้เคียงนะก็คือถามว่ามันส่ายไหมส่ายแน่นอนนะมันส่ายแน่นอนแต่ว่ามันจะส่ายกว้างส่ายมากเนี่ยเราจะต้องมาจูนพวกนี้ด้วยนะครับต้องจูนให้มันเข้ากันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเป็น น้ำหนักต้องเบาหัวนะครับต้องเบาหัวเบาในที่นี้ก็คือไม่ใช่เบาอย่างนี้เลยนะก็คือให้มันเฉียง45องศาอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือมาตรฐานผมนะครับจะเล่นว่าวประมาณนี้ นะข้อดีก็มีนะครับข้อเสียถามว่ามีไหมว่าวส่ายข้อเสียก็คืออะไรรู้ไหมเวลาเอาขึ้นเนี่ยจะต้องมีลมหรือไม่เวลาเราวิ่งเราต้องวิ่งแรงๆเพื่อให้ว่าวเนี่ย มันดันตัวขึ้นนะถ้าสมมุติเราไปวิ่งเบาใช่ไหมวิ่งเบาปั๊บว่าวมันส่ายหรืออาจจะหมุนลงเลยนะครับเพราะว่าว่าวเนี่ยมันต้องใช้ลมนิดนึงนะในเรื่องของการส่ายนะครับสองคือเวลาเอาลงนะถ้าคนที่มือใหม่นะหรือแบบว่าหัดเล่นว่าวส่ายนะครับเวลาเอาลงเนี่ยมีโอกาสปีกหักสูงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาจับเขาจับเหมือนอะไรแบบว่าวสายอ่อนสายปีกมนนะสายเบาอะไรพวกนี้นะครับเขาจะจับเขาจับอะไรได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นพวกปีกแข็งเนี่ย ระยะยิ่งใกล้นะครับว่าวยิ่งส่ายแรงนะครับยิ่งส่ายแรงเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาถึงระยะใน ระยะหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรอให้ว่าวเนี่ยเขาหมุนนะแล้วก็ปล่อยปึ๊บให้มันแถลไปเลยฟูงนะไม่จับเขาไม่อะไรนะครับแต่ต้องใช้เทคนิคในการเล่นค่อนข้างสูงกว่านะครับ ในการเล่นว่าวปีกแหลมแต่ถ้าสมมุติคุณเล่นจนแบบคนเล่นจนเซียนนะผมบอกเลยคุณจับได้ทุกว่าวนะถ้าคุณเล่นว่าวสายเซียนคุณจับได้ทุกว่าวนะครับเอาขึ้นเอาลงนะชิลเลย นะครับ นี่แหละข้อเสียนั้นก็คือ จะต้องเล่นลมที่ค่อนข้างเหมาะสมกับเขานะเพราะว่าถ้าสมมติเราไปเล่นลมเบาเนี่ยว่าวมันจะไม่ขึ้นนะว่าวมันจะส่ายนะ ว่าวส่ายลงบางทีส่ายลงหมุนลงอะไรอย่างนี้นะครับบางคนก็บอกว่า ว่าวมันไม่ขึ้นนะว่าวมันเบาหัวนะจริงๆอ่ะว่าวแหละเราออกแบบมาเพื่อให้มันส่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเบาหัวอยู่แล้วนะครับเบาหัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะทำยังไงให้ว่าวเนี่ยมันขึ้นแล้วส่ายสวยนะครับก็คือมันต้องขึ้นอยู่กับลมด้วยนะครับลมด้วย จริงๆอ่ะลมมันไม่ได้ต้องการแรงมากนะก็แค่ พอดีพอดีก็เล่นได้นะว่าวส่ายนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักนี่ก็มีผลเหมือนกันนะครับผมเนี่ยลอง ทดสอบมาแล้วนะครับคือว่าวตัวเดียวกันเลยนะครับว่าวตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมเนี่ยลองปรับตั้งแต่เข่าเลยนะปรับตั้งแต่เข่าเลยลองขยับลงนิดหน่อยนะมีผลต่อการส่ายนะครับขยับลงนิดหน่อยก็มีผลขยับมากขึ้นเกินไปก็มีผลนะครับมันต้องปรับให้พอดีนะถ้าขยับขึ้นไปเนี่ยมันหมุนถ้าขยับลงมามันจะส่ายแคบนะครับขยับให้มันพอดี มันถึงจะส่ายสวยนะครับ แล้วก็น้ำหนักการโก่งของธนูนะครับถ้าเราโก่งเยอะนะครับหัวมันจะเบานะครับถ้าเราโก่งน้อยหัวมันจะหนักนะครับ คือหัวไม่หนักนะคือหัวมันจะพอดีนะครับสมมุติเราโก่ง อันนี้คือรายละเอียดมากเลยนะอันนี้คือ ยิบย่อยเลยนะ มันขึ้นอยู่กับการแต่งว่าวนะคือการทำเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานสำหรับผมแหละนะผมว่านะทำให้ว่าวขึ้นเนี่ยขึ้นง่ายนะแต่ถ้าจะแต่งให้มันขึ้นสวยขึ้นส่ายเนี่ย จะต้องเรียนรู้กันอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเป็นระดับมาตรฐานนะครับสมมุติเนี่ยผมใส่อย่างเงี้ยนะครับประมาณเนี้ย ว่าวมันใส่สวยใส่กว้างใช่ไหมใส่กว้างใส่พอดีสมมุติว่าอันนี้ผมแต่งแล้วมันพอดีแล้วใส่กว้างใส่โคตรสวยเลยแต่ว่าบังเอิญวันนั้นเนี่ยธนูขาด ทีนี้นะครับเราติดธนูใหม่ไม่ใช่ติดธนูใหม่เราทำใบใหม่แล้วก็มาใส่ อันนี้ใหม่นะเราโก่งนะเกิดอะไรขึ้นนะเราโก่งเยอะขึ้นนะครับ เราโก่งเยอะขึ้นเนี่ยไอการโก่งเพิ่มขนาดเนี้ยนะแค่รอบเดียวนะ มีผลต่อว่าวเลยนะครับว่าวเนี่ยมันจะเบานะมันจะเบาหัวลงไปอีกหน่อยนึงนะครับมันจะมีผลต่อการส่ายนะครับผมเคยลองแล้วนะครับเคยลองแล้ว บางทีบางครั้งเนี่ยว่าวเรามันส่ายไม่ถึงขิงถึงพริกถึงขิงนะเราโก่งธนูตัดไปอีกรอบนึงนะแม่งส่ายดีเลยนะครับหรือบางทีธนูขาด เราทำนะอยากโก่งให้มันเล็กลงนะธนูมันก็เลยดูหนักขึ้นนะมันจะทื่อนะคือมันมีผลแค่เนี่ยผลแค่การหมุนธนูแค่รอบเดียวเนี่ยมีผลต่อการส่ายของว่าวเลยนะครับ แม้กระทั่งการขยับอันเนี้ยนะ นิดเดียวก็มีผลนะมีผลหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะในเรื่องของการทำให้ว่าวส่ายแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ คนที่บอกว่า ปีกล่างนะครับปีกล่างแข็งกว่าปีกบนนะครับมันจะทำให้ว่าวส่ายจริงๆถามว่าทฤษฎีนี้นะมันใช้ได้ไหม ผมว่าไอการที่ปีกล่าง แข็งกว่าปีกบนเนี่ยมันอาจจะทำให้น้ำหนักเนี่ย ข้างล่างมันเยอะมันเลยเป็นว่าวส่ายแต่ถามว่าถ้าสมมุตินะคุณคิดดู ปีกล่างแข็งกว่าปีกบนแต่น้ำหนักเป็นงี้ นะ ถามว่าว่าวส่ายไหมนะครับแน่นอนนะครับว่าวไม่ส่ายนะหรือถ้าส่ายมันก็อาจจะส่ายเบาเพราะว่าปีกแข็งนะแต่ถ้ามันเป็นน้ำหนักเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ส่ายนะครับเพราะว่า น้ำหนักมันไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยการบอกว่าปีกล่างแข็งกว่าปีกบนเนี่ยถามว่าทฤษฎีนี้เนี่ยใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขัดนะครับมันขัด ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันทำให้มันส่ายเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักซึ่งถามว่าปีกล่างกับปีกบนแข็งกว่ากันเนี่ยอันนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยวเลยผมเนี่ยศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะถามว่ามันเกี่ยวไหมมันไม่เกี่ยวนะ เรื่องของปีกล่างแข็งกว่าปีกบนนะผมเนี่ยทดลองแล้วนะครับปีกล่างแข็งกว่าปีกบนมันส่ายไหม ถ้านิ่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยส่ายนะครับแต่ถ้ามันเชิดส่ายสรุปแล้วก็คือมันเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับหรือ อีกแบบนะครับก็คือ ทำ ปีกบนแข็งกว่าปีกล่าง ถามว่าส่ายได้ไหมผมทำส่ายได้ไหมผมทำส่ายได้เหมือนเดิมเพราะว่าผมโฟกัสที่น้ำหนักผมไม่ได้โฟกัสเรื่องความแข็งนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ว่าวที่ผมทำน่ะผมจะทำปีกเท่ากันเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสวยนะครับความสวยของปีกบนปีกล่างเนี่ยควรเท่ากันนะครับความ balance มันเท่ากันนะฮะแล้วก็มาปรับเรื่องของน้ำหนักนะครับ ส่วนไอ้ ตรงช่วงล่างแข็งเนี่ยจริงๆแล้วมันแข็งเพราะว่า ต้องการให้น้ำหนักมันเชิดนะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นที่ปีกล่างแข็งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่น้ำหนักนะครับอันนี้เนี่ยผมพูดขนาดนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ให้เชื่อ 100% นะครับไม่ให้เชื่อ 100% เนี่ยแต่ให้เชื่อความเป็นจริงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทดลองมาแล้วนะ ถ้าไปกระทบต่อวิชาของอาจารย์ท่านใดก็ขออภัยนะก็คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทดสอบมาเกือบ ทุกรูปแบบแล้วนะครับหลายทรงด้วยนะแล้วก็ หลายทรงหลายอย่างมากนะผมทดสอบนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะขาดเหลืออะไรนะใครอยากรู้สอบถามเรื่องว่าวเนี่ยผมตอบให้ได้นะครับใครอยากรู้ ประมาณนี้นะครับสำหรับว่าวส่ายนะผมว่าน่าจะเข้าใจกันเยอะขึ้นเลยแหละนะ น่าจะง่ายเลยแหละนะง่ายต่อการทำให้มันส่ายนะครับน่าจะง่ายขึ้นเยอะนะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดกำลังใจกดนู่นนี่นั่นกดมากดทุกอย่างมาเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ